สวัสดีครับ มาพอกันอีกคือเก่าครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู กับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในกรณีที่บางท่านเก็บปั๊มตัวสำรอง เก็บไว้เป็นตัวสำรองนะครับ เป็นปั๊มสแปร์เอาไว้ ใช้ทดแทนกันกับตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ก็มีหลายท่านเขาอาจจะเก็บไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ มีปั๊มสองตัวว่างั้นเถอะ ตัวหนึ่งใช้เป็นตัวหลัก ส่วนตัวนี้เอาเก็บไว้ แต่ก่อนที่ท่านจะเอาออกมาใช้ในกรณีที่ตัวหลักมีปัญหาหรือตัวหลักมีการไหม้หรือชำรุดในเรื่องอะไร แล้วบังเอิญว่าวันนั้นไม่ทันการซะแล้ว จะทำอะไรก็ไม่ทันซะแล้ว ก็เลย นึกได้ว่าของตัวเองมีปั๊มอีกตัวหนึ่งก็เลยจะเอาออกมาใช้ แต่ก่อนที่ท่านจะใช้หรือก่อนที่จะเสียบปลั๊กหรือจะทำอะไรเนี่ยท่านต้องไปดูกับปรีชาปั๊มน้ำก่อนว่าเราต้องแก้แบบไหน เราต้อง เช็คแบบไหนก่อนนะครับ ไปเลยตามปรีชาไปดูเลยครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะ เป็นมอเตอร์เก็บไว้นานนะครับผมหลายปีเลยครับผมห้าปีหกปี ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ที่เขาเก็บไว้ในห้องเครื่อง โดยไม่มีการเสียบปลั๊กให้มีการขยับ ให้หมุนนั่นแหละครับ แต่เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีใครชี้แนะไม่มีใครแนะนำ แต่ตอนนี้ ปรีชาเลยบอกว่าอ๋องั้นไม่เป็นไรครับ ก่อนที่ คุณจะไปใช้น่ะต้องเช็คดูก่อน ก็เลยให้ช่างที่ร้านนะครับ ไปยกมาเอามาเช็คดู แล้วหมุนดูแล้วตรงตูด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ พอหมุนดูแล้วมันไม่หมุนนะครับอ่ามันไม่หมุนนะครับ ติดแน่นปึกเลยนะครับ ดังนั้นวิธีการต่อไป คือเราหมุนดูแล้วไม่หมุน แล้ววิธีวิธีการต่อไปเราก็ต้องเปิดฝาหน้าครับอ่ะเปิดฝาหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอามาใช้เลยไม่ได้นะครับผมปั๊มจะมีการค้างงือเบาๆนะครับผมตรงนี้ต้องให้รีบถอดปลั๊กเลยนะครับอย่าไปฝืนใช้เด็ดขาด เดี๋ยวมอเตอร์จะไหม้หรือไม่งั้นเดี๋ยวโอกาสเสียมีอีกเยอะเลยนะครับพอรู้ว่าไม่มีการหมุนค้างเบาๆอื้อเนี่ยให้รีบถอดปลั๊ก แล้วก็ทำตามดังที่ปรีชากำลังชี้แนะอยู่ตอนนี้นะครับ หมุนน็อตออกมาเสร็จน็อตเบอร์สิบนะครับค่อยๆแงะฝาหน้าออกมาค่อยๆงัดค่อยๆแงะนะครับ ทำใจเย็นๆนะครับผมค่อยๆทำ เนี่ยอย่างที่ปรีชาปาทำอยู่เนี้ย ค่อยๆงัดออกมา ครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ดูที่สนุงสนิมเต็มดูสิครับดูไม่ได้เลยอันนี้เป็นสนิมแบบน้ำที่ขังอยู่ด้านในนะครับ น้ำที่ขังอยู่ด้านใน เก็บไว้นานหลายปีแล้วไม่มีการหมุนกลายเป็นแห้งเป็นสนิมสนิมเหล็กเรียกว่าเป็นสนิมเหล็กสนิมหิน พวกนี้มันจะติดดูสิครับติดไปหมดเลยแล้วเอาโซเนกมาไปเอาโซเนกมานะครับ โซเน็กมาแล้วก็พ่นเข้าไปเลยครับ พ่นเลย เรียกว่าใบพัดไม่หมุนนะครับตอนนี้ใบพัดไม่หมุน พอปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เอาตัวชีมาเคาะไล่ เคาะอย่างเดียวก่อนครับเคาะอย่างเดียวอ่าเคาะไล่ไปเลยนั่นแหละครับ อ่าพอ ให้สะดุ้งเคาะให้สะดุ้งแล้วก็เตรียมคีมล็อกมาเลยครับ เตรียมคีมล็อกมานะครับ เตรียมคีมล็อกมาเลยครับ ตอนนี้เราพ่นแช่ไปแล้วอ่า แช่ด้วยโซเน็กนะครับ ขัดเข้าไปเลย หมุน ปื๊ด หมุนเลย หมุนได้แล้วครับเห็นไหมครับ นี่หมุนได้แล้วเอาโซเน็กพ่นเข้าไปอีก พ่นไว้ แล้วทีนี้ลองครับปลายนิ้วเราหมุนดูทีนี้ ว่ามีการขยับแล้วอ่าขยับอ่าขยับขึ้นขยับลง ปั๊มตัวนี้จอดแช่ไว้นะครับผมในห้องเครื่องเนี่ยเจ็ดปี นะครับ แล้วตอนนี้ก็คือวิธีการของเราตรงนี้ขั้นตอนก็คือ ปั๊มมันไม่หมุนมันค้างเบาๆอื้อในการกรณีที่เราเก็บไว้นานนะครับ ตอนนี้ลองเอานิ้วหมุนดูดิเอาปลายนิ้วลองหมุนดูหมุนอ่าเห็นไหมหมุนได้แล้วครับผม ตอนแรกมานี่ไม่หมุนเลยครับไม่หมุนแข็งโป๊กเลยนะครับตอนนี้หมุนเสร็จเรียบร้อยอ้าวฝาหน้าเข้าเลย นะครับตอนนี้ฝาหน้าเข้าเลยครับ ฝาหน้าเข้าไปใส่ให้ตรง รู ครับ ลักษณะที่ว่าปั๊มเก็บไว้นานนะครับผมเราจะไม่เสียบใช้เลยไม่ได้นะครับเพราะ มีการติดของใบพัด แล้วอะไรมันทำให้ติด น้ำที่เราเคยผ่านการใช้มาก่อนน้ำก็ยังมีแห้งเกาะ เกลอะก็คือแห้งเป็นสนิมสนิมหินสนิมเหล็กนะครับผมเขาจะแห้งติดเลย ติดทั้งฝาหน้าติดทั้งใบพัดติดทั้งตัวหลังใบพัดเขาจะติดแน่นไว้หมดเลย แม้แต่ทุ่นยังติดเลยนะครับดังนั้นเราต้องทำแบบนี้แหละที่เราจะมาแก้ไขในการที่เราจะใช้ในครั้งต่อไป อยู่ๆจะไปใช้เลยนี่ไม่ได้ครับผมไม่ได้ แต่ถ้าเกิด การที่เราจะใช้แต่ละครั้งก่อนที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องเอาไขควงปากแบน มาดูตรงตูดมอเตอร์นะครับอ้าวไหนลองหันมาดิอ้าวเอาหันมา ครับ นี่นะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องหมุนดู นะครับ ดูที่ เออโอ้เห็นไหมครับนั่น ลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้คือขั้นตอนตรงจุดนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ก่อนที่เราอยู่ที่บ้านนะครับสมมุติว่าอยู่ที่บ้านเราเนี่ยก่อนที่เราจะใช้เนี่ย โดยที่เราไม่มั่นใจนะเราก็ต้องเอาไขควงปากแบนอย่างนี้แหละมาดูตรงตูดมอเตอร์แล้วก็แย่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับอันดับแรกเลยพอรู้ว่าไม่หมุนเสร็จก็ทำตามดังที่ปรีชาบอกเปิดฝาหน้านะครับ อันนี้ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมลองเอาไปใช้ดูใครที่เก็บปั๊มตัวสำรองไว้เป็น เก็บไว้อีกตัวหนึ่งไว้เป็นสแปร์นะครับผมต้องทำตามดังปรีชาบอกนะครับ ถ้าเกิดเราว่างๆถ้าเกิดเรามีการเก็บปั๊มไว้เราก็เอาไปเสียบปลั๊กยกไปใกล้ๆปลั๊กไฟ ยกไปเสร็จแล้วก็เสียบปื๊ด ปั๊มก็จะหมุนนับหนึ่งถึงห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หรือจะสิบก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็ถอดถอดแล้วก็เก็บแค่นั้นนะครับผมเดือนหนึ่งสักสองครั้งหรือสามครั้งแค่นั้นเองนะครับครับ ลักษณะการเก็บปั๊มไว้เนี่ย พูดถึงมันก็ไม่ผิดแปลกหรอกยิ่งดีด้วยครับผมบางทีเป็นบ้านเช่าบางทีเป็นอะไรเนี่ยก็อาจจะฉุกเฉินนะครับในกรณีที่ใช้ปั๊มใครก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนปั๊มจะพังปั๊มจะไหม้ปั๊มจะมีปัญหานะครับไม่มีใครรู้หรอกไม่มีล่วงหน้าไม่มีการบอกรู้ล่วงหน้าแน่นอน นึกอยากจะเสียก็เสียอะไรประมาณนั้น แต่บางที่และบางท่านเขาก็เก็บปั๊มอีกตัวหนึ่งไว้เป็นสแปร์เก็บไว้นานหลายหลายปีเลยแหละแต่บางท่านน่ะเก็บไว้โดยที่ไม่รู้เก็บไว้อย่างเดียวแต่ไม่มีการเสียบปลั๊กให้มีการหมุนของตัวมอเตอร์ นะครับส่วนปรีชาจะบอกไว้อยู่เสมอว่าการจะเก็บปั๊มตัวสำรองเนี่ยเราต้องเดือนหนึ่งมีการเสียบไฟนะเสียบให้มอเตอร์หมุนเนี่ยประมาณสองครั้ง ก็คือ ยกปั๊มของเราเนี่ยตัวนี้ไปอยู่ใกล้ๆกับปลั๊กไฟแล้วก็เสียบเข้าไปเสียบปุ๊บนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหรือจะนับหนึ่งถึงห้าหรือจะนับหนึ่งถึงสิบก็แล้วแต่ความสะดวกของท่าน แล้วก็ถอดถอดแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยครับผม แล้วก็ช่วงประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนมาเสียบอีกครั้งหนึ่งก็นับหนึ่งถึงห้าหรือถึงสิบ แล้วก็พอเดือนหนึ่งขอสักสองครั้งเสียบไว้ให้มอเตอร์เขาหมุนนะครับ เราจะไปปล่อยแช่ไว้เป็นปีปีสามปีสี่ปีห้าปีอันนั้นไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำที่เข้าไปอยู่ในตัวมอเตอร์ตอนที่เราใช้งานในครั้งที่ก่อนที่เราจะเก็บเนี่ย มันจะเป็นน้ำขังไว้อยู่ซึ่งอันเนี้ยที่ผม พาเปิดออกมาก็มีน้ำนะครับผมอันนี้เก็บไว้นะห้าปีหกปีนะครับผมไม่มีการเสียบปลั๊กไม่มีการเสียบอะไรทั้งสิ้น อย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแต่พอเราเปิดออกมาน้ำจะมีไหลออกมา แต่ณตรงจุดนี้ไอ้ตรงใบพัดตรงอะไรเนี่ย มันจะเป็นน้ำที่มันแช่อยู่ด้านในเป็นพวกทองเหลืองพวกอะไรนะครับมันจะเป็นสนิมเขาเรียกว่าสนิมหินสนิมเหล็กนะครับมันจะแห้งมันจะเกาะมันจะฟูขึ้นมาแล้วมันจะเกาะติดกันเลยไม่หมุนเลยมันอยู่นี้มันไม่หมุนเลยมันจะอื้ออย่างเดียวนะครับดังนั้นวิธีแก้ของเราดังที่ปรีชากับช่างของปรีชาทำให้ดูนะครับเปิดฝาออกมาโซเนกพ่นเข้าไปพ่นเสร็จเคาะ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 แล้วก็ทิ้งไว้นะครับจะไปเคาะแรงแบบตะบี้ตะบันไม่ได้ครับผมค่อยๆเคาะ แล้วก็โซนิกพ่นโซนิกพ่นไว้ แล้วก็ใช้คีมล็อกมาจับตรง ตรงหัวของใบพัดนะครับตรงที่มันมีน็อตตัวเล็กๆนั่นแหละแต่จับตรงหัวของใบพัด ล็อกแน่นๆหน่อยหนึ่งแล้วก็หมุนใช้กำลังมือหมุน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 โยกขึ้นโยกไปโยกมา ก็จะใช้ได้นะครับพอใช้ได้เสร็จแล้วก็ลองเสียบปลั๊ก แล้วก็ให้เขาหมุนหมุนแล้วก็ปิดฝาหน้าไปตามเดิมแล้วก็เอาไปประกอบในที่ของเรา เตรียมไว้อาจจะเอาปั๊มตัวที่ไหม้ออกเอาตัวนี้ลงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปยกเข้าไปแทนที่เลยเสียบแล้วเดินหนีเลยนะอันนั้นปั๊มไหม้แน่นอนครับผมเพราะว่าใบเขาติดพวกใบและทุ่นเขาจะติดนะครับดังนั้นวิธีแก้ไขก็แบบนี้นะครับสำหรับท่านหลายๆคนที่เก็บปั๊มเป็นตัวสำรองไว้นะครับ ปรีชาก็ขอฝากข่าวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่เอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกันต่อนะครับขอขอบคุณทุกท่านและทุกกำลังใจนะครับ นะครับผมที่คอยติดตามกับปรีชาปั๊มน้ำพูดก็ไม่ค่อยเก่งหรอกนะ ยังเป็นคนอีสานคำพูดจะไม่เยอะ <laughs> พูดไม่เก่งแต่เรื่อง อ่า คุณงามความดีเรื่องแบบนี้ผมชอบครับชอบชอบชอบในเรื่อง เผยแพร่เนี่ยให้คนเขาได้รู้ สายบุญบอกบุญก็ต่อๆไปครับท่านก็จะทำได้ยิ่งคนแก่คนเฒ่าผู้ป่วยตุงติดเตียงเนี่ยโอ้ยผมเป็นห่วงมาก ยิ่ง วันนั้นมี บ้านคนแก่ ซึ่งลูกหลานเขาไปทำงานกันหมดมีคนแก่อยู่บ้านคนเดียวปั๊มไหม้พอดีเพื่อนบ้านเขาโทรมาบอก เขาบอกว่า ไม่มีลูกหลานเขาไม่อยู่สักคนเลย แต่มีผู้ดูแลน่ะก็คอยดูแลคนแก่อยู่แต่ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยลำบากมากเขาเลยโทรมาหาปรีชา แต่เขาบอกว่ายังไม่ต้องเข้ามานะเขาบอกงี้ยังไม่มีใครจ่ายตังค์เลยเขาบอก ตรงนั้นปรีชาไม่เคยกังวลในเรื่องตุงเรื่องตังค์ไม่เคยครับ ต้องไปช่วยสายบุญก่อนก็คือต้องไปช่วยให้คนแก่เขาได้ ชำระล้างน้ำอะไรเงี้ยเราต้องรีบทำครับผมเรื่องเงินไว้ทีหลังครับผมปรีชาจะนิสัยแบบนั้นครับเรื่องเงินค่อยว่ากันทีหลังส่วนเรื่อง ความสะดวกตรงอย่างนั้นปรีชาจะรีบจัดการเลยเพราะว่าปรีชาอยู่กับเรื่องแบบนี้แล้วปรีชาจะรู้เลยครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับส่วนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเรื่องดีบอกกล่าวกันต่อนะครับ